สวัสดีครับ นี่คือ Video Blog ตอนที่ 414 ของโต ติงต๊อง Audio Event and Communication ครับ ในตอนที่ 414 เนี่ย ก็จะเป็นการตอบคำถามที่ผมได้รับมาจากเพจ Facebook ซึ่งเขาถามมาครับว่าเพราะเหตุใดไมโครโฟนไร้สายที่เป็นแบบไมค์คู่ ส่วนใหญ่แล้วถึงราคาแพงมากกว่าไมโครโฟนไร้สายที่เป็นแบบเดี่ยว 2 ตัว งงใช่ไหมครับ แบบแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ Single Channel เนี่ยครับ ตามรูปที่ผมเอาขึ้นมาให้ดู Single Channel ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็น1 receiver รับไมโครโฟนแค่ 1 ตัว แล้วก็จะเป็นแบบ receiver คู่ครับ receiver คู่ก็คือจะเป็น receiver ที่ใน 1 เครื่องเนี่ยมีภาครับ 2 ชุด แล้วก็รับไมโครโฟนได้ 2 ตัวทำไมไอ้แบบนี้ถึงราคาแพงมากกว่าซื้อ 1 ตัว 2 เครื่อง เดี๋ยวเราจะมาดูเหตุผลกันครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าต่างของ iPad ครับ และผมจะวาดไดอะแกรมคร่าวๆให้ดูว่าเพราะอะไรเพราะเหตุใด ทีนี้เนี่ยครับตามปกติแล้วเนี่ย เราจะมีเสาครับ อันนี้เขาเรียกว่าเสา A นี่เขาเรียกว่าเสา B เดี๋ยวนี้เนี่ยครับตัวไมโครโฟนไร้สายมักจะเป็นเสาคู่อยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็ลากเข้ามาครับฟิวฟิวตรงนี้เนี่ยครับ ทีนี้ครับไอ้เสา A กับเสา B เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าพอมันเข้า receiver receiver เนี่ยประกอบไปด้วย receiver A receiver B แต่ถ้าเกิดว่าเป็น receiver ไมค์คู่หรือ dual channel ซึ่งใน 1 เครื่องรับไมโครโฟนได้ 2 ตัวเนี่ย ตัวสายอากาศมันไม่สามารถต่อตรงเข้าไปหา receiver ตัวใดตัวหนึ่งในเครื่องเดียวกันได้ถูกไหมครับ มันจำเป็นจะต้องมีการ split ครับ โดยที่เราจะ split ด้วยอะไรก็ตามครับ เป็น passive splitter เสียส่วนใหญ่นะฮะ อาจจะเป็น resistive network อะไรก็ว่ากันลงมาในนี้ครับ อันที่ 1 อันที่ 2 เสา B ก็เช่นเดียวกันครับ มีการ split ครับ อันที่1อึ๊บแล้วก็อันที่ 2 เช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยครับ เวลาที่มัน split แบบนี้จะมีการ loss นะครับใน junction เนี่ยประมาณ 3 dB ครับ ในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บ้างและส่วนใหญ่ก็จะแย่กว่า 3 dB ไมโครโฟนไร้สายราคาถูกขนาดไหน วงจรที่ใช้สำหรับการ split สัญญาณออกมา รวมไปจนถึงพวก via ต่างๆ หรือ ground path ต่างๆ มันจะไม่ได้ทำออกมาให้มันดีเหมือนกับของแพงครับ ถามว่าในเชิงของคลื่นวิทยุเนี่ย 3 dB เอย 4 dB เอยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยุ่งยากวุ่นวายอะไรหรือเปล่า มันทำให้การรับสัญญาณยากขึ้นแย่ลงหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่จุดที่น่าสนใจอะครับ มันอยู่ที่มันแยกออกมายังไงต่างหาก ปกติแล้วเนี่ยครับ สัญญาณจากสายอากาศมาจะมี R 1 ตัว แล้วก็ระหว่างที่จะแยกออกไปก็จะมี R คั่นอีกฝั่งละ 1 ตัว out 1 out 2 ในวงจร wireless microphone ที่มีราคาแพงอะครับ เขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกกันว่า ground via ground via ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมี วงกลมวงกลมวงกลมตรงนี้เนี่ยครับซึ่งข้างในเนี่ยจะไปต่อกับ ground ของระบบนั่นเอง อยู่ตามทางเดินของสัญญาณวิทยุเลยครับ เมื่อมันมาถึงลายปริ้นวงจร หน้าที่ของไอ้ ground via ตรงนี้ก็คือทำให้สัญญาณวิทยุเนี่ยครับที่รับมาจากสายอากาศ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็อ่อนมากๆแล้วเนี่ยมาเดินผ่านลายวงจรที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันกับสาย coaxial ที่เราใช้สำหรับนำสัญญาณมานั่นเองครับ หรือพูดกันง่าย ๆ ก็คือว่าไอ้เม็ดกลมๆตรงนี้เนี่ยที่ลงไปข้างล่างมันจะกลายเป็น plate ground ขนาดใหญ่เนี่ย มันมีหน้าที่ทำให้คลื่นวิทยุไม่ฟุ้งออกไปจากลายวงจรนั่นเอง ทีนี้ครับผมจะวาดรูปอีกรูปหนึ่งให้ดูครับ มันเป็นความน่าเป็นห่วงอย่างต่อไปที่เราจะต้องมานั่งพูดกันก็คือ จากปกติแล้วเนี่ยเสา A เสา B คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าใน receiver ที่มันเป็น receiver คู่ มันจะต้องมีการ split ในบางครั้งเนี่ยครับเขาก็จะไปเลือกฝากการ split เนี่ยไว้ในตัวแผงของ receiver เลยครับ อันนี้เนี่ยครับก็คือความ tricky อย่างหนึ่งครับ เป็นความแยบยลอย่างหนึ่งของการออกแบบนั่นเอง ในกรณีนี้ครับ สัญญาณจากเสา A เสา B สายอากาศ A สายอากาศ B เมื่อถึงวงจรเนี่ยครับ part หนึ่งก็คือวิ่งเข้าเครื่องครับ แต่อีก part หนึ่งผ่าน resistive เหมือนกันครับ แล้วก็ข้ามไป B ครับ B ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็วิ่งเข้าเครื่องครับ แล้วก็มี resistive ครับวิ่งกลับมา A คุณจะเห็นเลยครับว่าลักษณะของการ split สัญญาณแบบนี้เนี่ยครับ มันเป็นการ split ในระดับของวงจร คือคุณเอาสัญญาณจากสายอากาศเนี่ยไปฝากเอาไว้กับ receiver แต่ละฝั่ง แล้วคุณก็ค่อยแยกไปแยกมา อันนี้เนี่ยครับก็คือตัวสนุกอย่างหนึ่งครับ นั่นเป็นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราตัดสินใจจะ split อะไรสักอย่างเนี่ยฮะเรามักจะใช้ตัว splitter หรือ resistive network ที่อยู่ข้างนอกครับ หมายความว่าเราจะไม่อยากเอาขึ้นมาอยู่บนวงจร เพราะหลายครั้งเอามาอยู่บนวงจรเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอะไรบางอย่างได้ครับ นั่นก็คือสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยครับ receiver A เนี่ยจูนความถี่ที่ 794.0 แล้วก็ receiver B จูนที่ 794.250 ถ้าเกิดว่ามีการ split ที่อยู่ในระดับของแผงวงจร อันนี้ครับสนุกครับ นั่นหมายความว่าตัว 794.0 เนี่ยก็จะไหลไปที่ B ด้วย และ 794.250 ก็ไหลมาที่ A ด้วยครับ เท่ากับว่า receiver เนี่ยทั้งสองฝั่งก็จะได้รับสัญญาณที่มันไม่ควรจะได้รับ ถามว่ามันแตกต่างจากการที่ไป split ข้างนอกอย่างไร ในเมื่อมันก็ split ออกมา มันก็เป็นสัญญาณเดียวกันอยู่ดี ตัว splitter ไม่ได้เลือกให้นี่ว่าไอความถี่นี้ต้องไปที่ receiver ฝั่งนี้เท่านั้น ตัววงจรที่มันมีภาค grounding ไม่ดีบ้างอะไรบ้าง ground plane ห่วยแตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือในบางครั้งนี่ครับกระบวนการในการแก้ไขตัวสัญญาณวิทยุเนี่ยที่มันเข้ามาผ่านช่วงมิกเซอร์ต่างๆ stage ต่างๆเนี่ย intermediate frequency ต่างๆเนี่ยมันมีการทำ high pass low pass ตัดบาง range ความถี่ลง ground บ้าง ถ้าเกิดภาคฟิลเตอร์ในวงจรไม่ดี มันก็ไหลเข้าไปกวนกันข้ามกันได้ครับ ในแผงตรงนี้โดยเกิดจากอะไรครับ เกิดจาก ground ของสายอากาศที่มันเชื่อมต่อกันและถูก split อยู่ในกล่องนั่นแหละครับ เมื่อเราพูดถึงตัวรับไปแล้ว เราต้องพูดถึงตัวส่งกันบ้างครับ ตัวส่งเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าผมเอารูปให้คุณดูครับ รูปนี้เนี่ยคือเป็นรูปของการใช้สเปกตรัมวัดลักษณะของการส่งสัญญาณจากด้ามไมโครโฟนราคาถูกจากจีน ยี่ห้อหนึ่งรุ่นหนึ่งเราไม่บอกว่ารุ่นอะไร คุณก็จะเห็นเลยครับว่ามันก็ปกติดีถูกไหมครับ นี่คือไมค์จีนตัวหนึ่งประมาณสัก 2,500 ปกติดีครับ มีเสี้ยนบ้างอะไรบ้างก็ว่ากัน แต่พอผมลองขยับไปหาตัว wireless microphone ที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดราคาประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ดูบ้างครับ เสี้ยนต่างๆที่อยู่รอบๆตรงฐานภูเขาเนี่ยครับ มันก็จะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดด้วย นั่นเกิดจากการออกแบบที่มีภาคฟิลเตอร์กรองสัญญาณเป็นอย่างดีครับ หรือ linearity สูงกว่าไมค์จีนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อ receiver คู่ที่เป็นไมค์จีนหรือไมโครโฟนราคาถูกมา สิ่งที่คุณจะเจอกันเลยก็คือว่า เนื่องจากตัวส่งเนี่ยครับมันมีคุณภาพในการส่งสัญญาณที่สะอาดมากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่พอสมควร คุณใช้ของถูกเมื่อไหร่ receiver อีกข้างที่มาอยู่ในเครื่องเดียวกันเนี่ยครับที่มารับมาอีกตัว ก็จะต้องเจอความอึดอัดจากสัญญาณของไมค์ตัวแรกด้วยเสมอ และมันก็จะทำให้ range เนี่ยหดลงครับ จะทำให้ระยะการใช้งานหวังผลมันหดลงครับทำให้เกิดคลื่นแทรกระหว่างกันได้มากขึ้นครับ ซึ่งวิธีในการดูมันง่ายมากครับ คุณก็แค่ไปเอาไมค์จีนซึ่งเป็นไมค์คู่มา คุณปิดไมโครโฟนไปตัวหนึ่งแล้วคุณก็เอาไมโครโฟนตัวที่เหลือที่คุณเปิดอยู่เนี่ยเอามาวางชิดกับเครื่องรับเลยครับ ชิดกับสายอากาศเลยหรือว่าชิดกับตัวถังเครื่องเลย คุณจะเห็นทันทีเลยว่าสัญญาณวิทยุจากไมโครโฟนตัวแรกเนี่ยมันรั่วเข้าไปตัวที่ 2 ด้วยเสมอครับ อย่างที่บอกครับ คุณภาพคือตัวสำคัญ และยิ่งคุณใช้แพงขึ้นไปเท่าไหร่ มันก็จะราบเรียบทำงานได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมครับ ดังนั้นจะไม่แปลกใจหรอกครับว่าจะมี wireless microphone ที่ขายในรุ่นสูงเป็น receiver คู่ออกมาเยอะมาก มันจะมีไมค์จีนเนี่ยครับที่เป็น receiver คู่ราคาถูกๆก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ แล้วก็จะเว้นช่วงไปเลยครับ ใน rate ประมาณแบบ 10,000 up up อะครับ 15,000 up up ไปจนถึงประมาณ 4-5 หมื่น แล้วมันค่อยมี receiver คู่โผล่ออกมาให้คุณเลือกใช้อีกทีนึง นี่แหละครับคือเหตุผลครับ การที่มันใช้สายอากาศร่วมกัน ใช้ ground ร่วมกันในวงจร เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ไมโครโฟน receiver คู่ มันมีราคาแพงกว่า เพราะการที่จะจัดการให้คลื่นวิทยุเนี่ยมันไหลไปกวน receiver อีกข้างหนึ่งได้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จากกระบวนการในการ split สัญญาณเอ่ยจากตัวส่งเอ่ยมันต้องใช้การบ้าน มันต้องทำการบ้านเยอะกว่าปกติเมื่อเทียบกับไมโครโฟนเดี่ยว receiver เดี่ยวนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ